สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครอยากเติมคุกกี้รันแบบเติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ใครสนใจอยากเติมแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ เพื่อนๆ คนไหนเล่นเกมที่มี auto แต่ไม่มีเวลา ผมขอแนะนำนี่เลยครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ ที่จะมาช่วยคุณให้สบายขึ้นนั่นเอง ปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วก็ยังช่วยฟาร์มได้นะครับ มีทั้งใน Android PC iOS เลยนะครับ หรือใครอยากเปิดคุกกี้รัน 2 จอแบบที่ผมเคยทำก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนแพ็กเกจก็มีหลากหลายราคาตามกำลังทรัพย์ของเราเลยนะครับ แต่ถ้าอยากคุ้มค่าผมขอแนะนำ MVIP นะครับ แพงกว่าแต่สบายกว่าสะดวกกว่า แล้วก็สเปคแรงกว่าเกือบ 3 เท่าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่ง challenge คุกกี้เยลลี่แห่งความฝันโหมดปกตินะครับ สมบัติตามนี้เลยนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ วิ่งถึงกองเยลลี่นะครับ ให้กระโดด1จังหวะ หลังจากนั้นให้กระโดด2จังหวะทำซ้ำแบบนี้2รอบนะครับ กระโดด2จังหวะเป็นตัว V ทุกกองเยลลี่ครับ เก็บ skill แล้วนะครับ กระโดด2จังหวะข้ามลูกไฟนะ กระโดด1จังหวะนะครับ เก็บ skill แล้วลงด้านล่าง แล้วก็กระโดด1จังหวะให้ปาร์ตี้หมีนะครับ เข้าตัวช้า กระโดด2จังหวะขึ้นด้านบนแล้วกระโดดตามแนวหมีลุงนะครับ pattern นี้นะครับให้กระโดด2จังหวะแบบย้อย รีบกระโดด2จังหวะเก็บแม่เหล็กนะครับ แล้วก็กระโดดอีก2จังหวะให้ skill เข้าตัวช้า ให้กระโดด1จังหวะลงด้านล่างเก็บหมีลุงนะครับ ลงพื้นแล้วนะครับ กระโดด1จังหวะไปเรื่อยๆ รีบกระโดดเก็บ skill นะครับ ปล่อยตกนิดนึงแล้วกระโดดหนึ่งจังหวะนะครับ รีบเก็บลูกไฟเข้าตัว ให้วิ่งชั้นนี้เก็บ skill นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้กระโดดหนึ่งจังหวะนะครับ เก็บปาร์ตี้หมีให้เข้าตัวช้า pattern สายรุ้งนะครับ กระโดด2จังหวะแบบช้านะครับ กระโดด2จังหวะตามแนวเยลลี่หมีเลยนะครับ เลือดเหลือ1ไป0นะครับ ลงพื้นแล้วรีบกระโดดยื้อ2จังหวะ